สนับสนุนโดยเอสซ่าสีเลือกได้จะฟินหรือจะซิ่ง
ทำไมไม่ไปซ้อม
เลิกยุ่งกับกู มึงก็ได้ยินแล้วไง ว่ากูอะไม่อยากเจอ
มึงหลบหน้าโค้ชเหรอ
เออ พรุ่งเนี้ย กูจะไปลาออก
มึงไม่ต้องลาออกหรอก
เรื่องของกูไหมวะ
เพราะว่าโค้ชเขาลาออกไปแล้ว แล้วต่อไปนี้มึงไม่ต้องเจอโค้ชอีกแล้ว เข้าใจปะ
เพื่อนไหวใช่ไหม ไหวอยู่เปล่า
ไหวไม่อยู่หรอก
ไม่จริงอ่ะ
จะเอาอะไรจากมันอีกอะ
มันทำโค้ชตกงานแบบเนี้ยจะปล่อยไปได้ไง
โค้ชเขาลาออกเองไม่เกี่ยวกับหวายหรอก
เราเพราะมัน
แล้วก็พ่อนายด้วยแหละ หวายมันทำไม่ถูกก็จริง แต่มองมุมมันบ้างก็ดีนะ ตอนเนี้ยต่างคนต่างอยู่อะ คุยได้ยังอ่ะ
มึงรู้ไหม แม่กูตายตอนไม้มันเกิด ชีวิตกูอ่ะ ก็มีแต่พ่อมาตลอด
แล้ว มึงว่ายน้ำมาพ่อเหรอ
พ่อกูเป็นโค้ชว่ายน้ำก็เพราะว่ากูต่างหาก ตอนเด็กๆอ่ะ พ่ออยู่กับพวกเรามาตลอด พอรู้ว่ากูชอบว่ายน้ำอะนะ เขาก็สนับสนุนตลอดเลย ชีวิตพ่อมีแต่พวกเรา กูกับไม้
แล้ว นี่มึงรู้ใช่ไหมว่าโค้ชอะ รักมึงกับน้องมึงมาก ขนาดกูเนี่ยเป็นคนนอกนะเว้ย กูยังรู้สึกเลย
ทำไมวะ ทำไมเขา มีแค่เราสามคนยังไม่พออีกเหรอวะ
ขนาดมึงเองยังต้องมีเฟยนี่หว่า โค้ชก็คงอยากมีใครมาดูแลแหละ
แล้วทำไมต้องเป็นไอ้การวะ มึงรู้ไหม ที่กูไม่ไปแข่งข้างนอกอ่ะ ก็เพราะว่ามันอ่ะ
มึงมาชดโค้ชเหรอ
เปล่า ถ้ากูไปแข่งข้างนอกอ่ะ ก็ต้องอาจจะเจอมัน แล้วพ่อ ก็จะได้เจอมันด้วย กูไม่โง่ชิบหายเลย ที่ไม่รู้ว่าเขาอยู่ด้วยกันมาตลอด
งั้นมา เล่นเกมกัน
ไม่เล่นน่ะ ลำไย
เฮ้ย
จะนอนแล้ว
อะไรวะ นอนอะไรเฮ้ย มาเล่นกัน ใครหัวเราะก่อนแพ้
กูชนะแน่นอน กูไม่มีอารมณ์มาหัวเราะหรอก พอได้ยัง ถึงตากูแล้ว
อืมเอาเลย
เฮ้ย แล้วทีเนี้ย ใครชนะ ก็ เสมอแล้วกัน นอนละ
เฮ้ยฟ้า เป็นไงบ้างวะ มึงมาซ้อมแต่เช้าเลยนะแต่ว่าช่วงนี้กูไม่ค่อยเห็นมึงมาซ้อมว่ายน้ำเลยอะ
พอเหอะ ถ้าไม่จำเป็นอะไม่ต้องทักก็ได้นะ
เฮ้ยมึงคือ เรื่องนั้นอะ
เฮ้ย มึงยังมีหน้ามาที่นี่อีกเหรอวะ
กูจัดการเรื่องนั้นแล้วไง มึงยังไม่ยอมรับกูเข้าชมรมอีกเหรอวะ
เนี่ยนะที่มึงเรียกว่าเคลียร์แล้วอะ
เชิญด้านในได้เลยนะคะ งานนี้เนี่ยเป็นงานการกุศลด้วยรับรองว่าสนุกงานดีแล้วก็ได้บุญด้วยค่ะ
ไปหัวฟ้า กูน่าจะรู้ว่าคนที่หักหลังเพื่อนอะยังไงแม่งก็เชื่อใจไม่ได้
ชวนเพื่อนมาเยอะๆนะคะ
ว่าน ไหนบอกว่าไม่มีป้ายแล้วจัดงานไม่ได้ไง
ทำไม นี่สมัยไหนแล้วแค่มี Facebook แล้วสร้างอีเวนต์อ่ะคนก็มาเต็มแล้วป่ะ นี่นายคิดจริงๆเหรอว่าฉันจะปล่อยให้ดูของสำคัญแบบนั้น จริงๆ แค่นายมาทำดีด้วยอ่ะ มีพิรุธจะแย่อยู่แล้ว
แสดงเก่งเหมือนกันเนาะ
เออ นายก็แสดงเก่งเหมือนกัน
ที่ขอโทษอ่ะ อันนั้นก็เฟกเหมือนกันใช่ปะ
ที่นี่เขาไม่ให้คนนอกเข้านะ
แต่ให้โค้ชคนใหม่เข้าได้ใช่ไหม
เพิ่งรู้นะว่าแกสนิทกับชมรมว่ายน้ำขนาดนี้
แต่เขาแค่มีชื่อก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นพวกเดียวกับเรา
ฉันก็แค่อยากหนี ไป ฉันก็แค่อยากเจอกับคนที่ดี ฉันก็คงตัดใจ ได้สักที ถ้าตัวฉันเจอกับคนรักใหม่ อยากหลุดออกจากวังวนจากความเสียใจได้จริงสักวัน ไม่ต้องยอมให้คนที่ทำร้าย คนที่ใจร้ายเขารังแก ก็อยู่ตรงนี้แล้วไม่มีใครรัก แล้วตรงนั้นมีใครรักฉันหรือเปล่า คนที่ทำให้ฉันไม่ปวดร้าว คนที่เดินจูงมือฉันไป อยู่ตรงนี้แล้วไม่มีใครรัก อยู่ตรงนี้แล้วมันเหน็บหนาวและจมน้ำตา ขอใครสักคนที่เข้ามาพาฉันไปจากรักลวงลวง